เฮ้ย เฮ้ย น้องน้ำ เฮ้ยจะเก็บมาได้เลย เฮ้ย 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 เฮ้ยทุกคน ต้องรีบไปช่วยน้องน้ำให้ได้นะทุก ไปไหนแล้ววะทุกคน ไวมากเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไวมากเลยทุกคน น้องน้ำ เฮ้ย ทุกคน ไอ้ฉันบ้าไปไหนแล้ววะ เฮ้ย น้องน้ำ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนันท้าพิสูจน์นะครับผมทุกคน ก็ในวันนี้นะครับผมก็ วันนี้ก็จะพาน้องน้ำเนี่ย <coughs> ออกมาเที่ยวนอกหมู่บ้านนะทุกคน ออกพาน้องน้ำเนี่ยมาเล่นน้ำ ฝั่ง นอกหมู่บ้านกันนะครับผมวันนี้ ก็น้องน้ำก็อยู่บ้านเบื่อๆนะให้ผมเนี่ย พาออกมาเที่ยวมากนะทุกคนวันนี้ผมก็จะพาน้องน้ำเนี่ยออกมาเที่ยว เล่นน้ำมากนะทุกคนก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะ ก็อากาศก็ร้อนร้อนแล้วก็ ร้อนมากๆเลยนะทุกคนเอางี้เดี๋ยวพาน้องน้ำเนี่ยไปเล่นน้ำกันเลยนะน้องน้ำเนี่ย ก็อยากจะลงเล่นน้ำแย่แล้วทุกคน เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็ เหมือนแดดเนี่ย <coughs> ไม่ออกก็ดีนะทุกคน ลมก็มาแรงมากเลยนะตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเอางี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะครับผมไปครับผม ไปทุกคน ตอนนี้ก็ถึง นอกหมู่บ้านกันแล้วนะครับผม ตรงที่ เคยพา เพื่อนวันเนี่ยมาเล่นน้ำ กันตรงนี้นะครับผม ก็ เฮ้ยน้องน้ำ อย่าเพิ่งไป ใครวะทุกคน นี่เจอใครก็ไม่รู้นะทุกคน ใครวะทุกคน มันถืออะไรออกมาก็ไม่รู้นะ ใครวะทุกคน
คนบ้าเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันน้องน้ำ
เป็นแบบลูกอ่ะ
น้องน้ำก็ออกจากกลัวๆหน่อยๆครับผม
อ๋อแล้วมันก็ซีเคยูซีตะเจได้มา มา
อืม
ยังไม่ซีเคยูซีดอก ลูกคิดซีหรือเปล่า
ก็น้องน้ำก็พูดไทยได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นใครกันแน่นะทุกคน โจรป่าหรือเปล่าไม่รู้นะ มันขึ้นไปข้างบนแล้ว ไม่รู้ว่ามันขึ้นไปตามพวกมันเปล่าไม่รู้นะ เพราะตรงเนี้ยอันตรายมากเลยนะที่พาน้องน้ำมาเล่นน้ำเนี่ยเพราะไม่มีที่เดียวนะทุกคนที่สามารถมาเล่นน้ำได้นะ ก็เป็นจุดตรงนี้นะครับผม อีกอย่างก็ตรงเนี้ยเป็นจุดของพวกโจรป่าเนี่ยอาศัยอยู่นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าคนนั้นอะ มันเห็นพวกผมลงมาเล่นน้ำเนี่ยมันจะมาทำอะไรหรือเปล่านะทุกคน ก็ยังไม่แน่ใจนะไปน้องน้ำรีบเล่นน้ำ ก็จะได้รีบพากลับ ผมขึ้นไปข้างบนนู้นแล้วนะทุกคนทุกคนเห็นไหม เหมือนไปตามพวกมันหรือเปล่าวะ นู่นละทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นโจรป่าหรือเปล่านะทุกคนมันเดินขึ้นไปข้างบนแล้ว ผมจะพาน้องน้ำออกมาเล่นน้ำหน่อยนะครับผม ก็อยู่บ้านเบื่อๆนะช่วงนี้ไม่มีอะไรทำนะครับผม <coughs> น้ำก็เย็นมากๆเลยนะครับผม น้ำเย็นมาก
ที่นั่นดูสิมีสีด้วย เราสามารถเอามาแต่งหน้าได้ด้วย แล้วเป็นก็ ที่เคยู เรียนที่หลัง ฮะ เรียนที่บ้า
เฮ้อ น้องน้ำบอกไม่เล่นน้ำแล้วครับทุกคน คือน้ำเย็นมากนะทุกคนเหมือนน้ำเนี่ยจะลด ไปมากเลยนะทุกคนดูก้อนหินเนี่ยโผล่มาเยอะเลยนะครับผม น้องน้ำไม่เล่นน้ำเหรอ
ว้าว
อุตส่าห์พาออกมาแล้วเนี่ย
ว้าว
นานๆจะออกมาได้ทีแล้ว
ถ้าพูดเลยจ้ะ
อย่าทิ้งหม้อ
แม่หมอ
เฮ้ยตรงนี้น้ำใสมากเลยทุกคน
ไม่ได้มีเลย นี่แล้วก็ เอ๊ะ
เก็บไม่ใจเย็นกันหรือเปล่า
นี่อยู่ในบ้านไหน
น้องน้ำว่าจะชวนผมลงไปเล่นน้ำให้ได้นะทุกคน
อืม เฮ้ยเราพูดว่าหรอ แม่มองให้เห็นที่ไปเยอะ ป่ะ ก็ดี
เป็นไงน้องน้ำเย็นไหม
นี่จะตั้งพูดว่า ให้เนี่ยถ้าที่โซเลอร์หรือละหมอ ถ้าเราดีเนี่ยได้ซื้อที่โซเลอร์มา
อะไร
ไอ้หมอแล้วอย่าให้ได้ยาคาจะแก้ที่ไหนหมอ ถ้าจะแก้ได้เลย มา
อืม
ให้ที่ไหน ให้ที่ไหนมา
จะได้วู้
我是带我的了。
น้องน้ำนี่ก็อยากจะให้ผมไปลงไปเล่นน้ำด้วยนะทุกคนผมยังไม่อยากเล่นน้ำสักเท่าไหร่นะ เพราะตอนนี้ผมแบบ ไม่ค่อย
哎，
สบายสักเท่าไหร่นะอีกอย่างผมก็ไอบ่อยนะทุกคนช่วงนี้
那里不不在来，啥啦？啊？
และ
来，
สลาม
啥啦？还没。
น้องน้ำนี่เล่นเหมือนเด็กเลยนะทุกคน เล่นสลามนะครับผม
แต่ภาษากันเสียดีแล้วเด้อ ที่ขอนี่ที่คุยนี่ เป็นยังไงเป็นยังไง ได้นี่ก่อน ฮะ
จริงเหรอ
อ่าแกที่เดียว
หนาวไหมน้องน้ำ
โอ้ย แม่หมอ
น้องน้ำไม่เอาเดี๋ยวเปียกน้องน้ำ ไม่เอาเดี๋ยวเปียก
อ๋อไม่ต่อ
เล็บเลย
ไม่ได้
น้องน้ำนี่จะไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคน
ดีนี่มันก็นอนชอบกู
เดือค่าดีบ่า
อะไรอย่างเหรอ ป้า ป้าตอนช่วง
อย่าดื้อบา ไม่อาบน้องน้ำยังไงก็ไม่อาบ
เนี่ยคนก็แย่
เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนผมเนี่ยจะให้น้องน้ำเนี่ย ถ่ายคลิปเลยนะทุกคน ขอให้ถ่ายในช่องผมนะทุกคน ก็น้องน้ำนี่ก็พูดถ่ายได้แล้วนะทุกคน เพราะว่าสอนกันมาเพื่อนวัดก็ พาพูดพาสอน
สวัสดี
เป็นไงทุกคนน้องน้ำพูดถ่ายได้แล้วนะครับผม
อะไร
อะไรน้องน้ำ
อะไร สวัสดี
น้องน้ำ เริ่มเริ่มหนาวยัง
สวัสดี สวัสดีที่จะมี
สวัสดีไปว่า
กลัวได้
เออ
กลัวได้ที่ไหน ตั้งหัวเลย ได้ที่ไหนมา
เต้าหู้ก็
นี่เป็นอยู่ก็จะเลย เป็นอยู่ก็จะเลย ตั้งหัวเนี่ย
หนาวหนาว
หนาว
น้องน้องน้ำก็ทำทำเก็บว่าเต้าหู้แปลว่าหนาวนะทุกคนในภาษาของ
หนาว หนาว
หนาว
หนาว เต้าหู้ หนาวเอ๊ะเอ๊ะ
มาแล้ว
อีมาเต้นตาเดี๋ยวออฟฟี่เหรอ
ไหน มันดอกอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนี่นะ
นี่เธอเป็นอยู่ก็เจ๊กำไมอาพ่อ
สามารถกินได้นะครับผม
แต่อาราบิบ
อืม
ชื่อเนี่ยเป็นอยู่ก็จะได้
ฮะ
ชื่อ
สวย
สวย
โอ้สวย
สวยสวย สวยมาก
สวย
สวยมากๆเรียกอะ
อืม
สวยมากๆ นี่กะ
จบ
นี่น่ะเนาะ
นี่นะทุกคน น้องน้ำบอกว่าสวยสวยนะครับผม สวย ทางนี้สามารถกินได้นะครับผมทุกคนเอาไว้กินกับน้ำพริกนะ
ให้เดี๋ยวมอ
สามารถเราสามารถเอาไปต้มกินหรือ ถ้าต้มกินกับน้ำพริกกะปิเนี่ยก็อร่อยมากๆนะทุกคน
ต้นต้นเลยนะคะ
ต้มแปลว่า คอ
รอ รอ
คอแปลว่าต้มนะทุกคน
ต้น
ในพวกนี้มันก็จะมีเงือกเงือกเงือกด้วยนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน ไปอ่ะน้องน้ำ
เดี๋ยวให้นะ
เฮ้ย เฮ้ย น้องน้ำ เฮ้ยจะเก็บมาได้เลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน้องน้ำ เฮ้ยทุกคนเลย
อาจารย์
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ต้องรีบไปช่วยน้องน้ำไม่ได้แล้ว ไปไหนแล้ววะทุกคน ไวมากเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนมันหายไปไหนแล้ววะ คือไวมากเลยทุกคน น้องน้ำ เฮ้ย ทุกคน ไอ้ฉันบ้าไปไหนแล้ววะ เฮ้ย น้องน้ำ ปากก็กว้างด้วยนะทุกคน น้องน้ำไปไหนแล้ววะทุกคน เฮ้ย จนบ้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะทุกคน เหนื่อยมากทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับน้องน้ำหรือเปล่าวะทุกคน ตอนนี้น้องน้ำ ไปทุกคน แต่ตอนนี้เหมือน ถ้าผมไปคนเดียวเนี่ยผมอาจจะโดนโจรป่าเนี่ย ซุ่มทำร้ายหรือเปล่านะทุกคน น้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าวะ ไปยังไงดีวะทุกคน หรือว่าต้องกลับไปตามพี่วัดก่อนวะทุกคน แต่ตอนนี้ผมจะกลับไปตามเพื่อนวัดก่อนนะ เพื่อให้ไปช่วยตามหาน้องน้ำนะ กูว่าไอ้โจรป่าเนี่ยที่ผมไปคนเดียวเนี่ย มีสิทธิ์ ทำร้ายผมไปก็ได้นะทุกคนไม่สามารถออกมาอีกแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวต้องกลับไปตามเพื่อนวัดก่อนนะ แล้วกลับไปตามเพื่อนใหม่ด้วยนะผมทุกคน ไปทุกคน ผมว่าเอาเอางี้ดีกว่าต้องกลับไปตาม เพื่อนวัดก่อน เพื่อมาช่วยตามหาน้องน้ำนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับไปตาม เพื่อนวัดมาช่วยตามหาน้องน้ำนะ ไม่รู้ว่าจนป่าเนี่ยมันจะ เฮ้ย มันจะมีร่องรอย พวกมันมา อยู่แถวนี้นะทุกคน เหมือนพวกมันเนี่ยจะไม่อยู่แถวนี้นานนะ นี่นะร่องรอยพวกมันนะทุกคน ผมว่ามันได้อยู่แถวนี้แหละ ผมว่าต้องกลับทางที่ดีต้องกลับไปตามเพื่อนวัดกันนะครับผม นี่นะทุกคน มันจะมีเสื้อของพวกมันด้วยนะ ไปทุกคนนี่ผมขออนุญาตกลับไปตามเพื่อนวัดก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ผมว่าเดี๋ยวจนป่าเนี่ยมันต้อง มาอีกแน่ๆนะครับผมทุกคน